สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ PumpChi Channel ปุ่ม Insta360 Go 2 กล้อง Action Cam นะครับ ของทางค่าย Insta360 นั่นเอง เจ้าตัวนี้มันก็มีขนาดเล็กมากเล็กแบบ จิ๋วๆเลย โอเคก็เดี๋ยว จะไป unboxing ให้ดูกันนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นไง ก็นี่ครับ นี่ เห็นนะครับ เล็กมาก ดูขนาดมันซะก่อน แกะกล่องมาแล้วครับ เรียบร้อย ข้างในก็ มีอุปกรณ์อยู่ 5 ชิ้นนี้นะครับ สายชาร์จ USB Type C ทั่วไปปกติก็เป็น Pivot Stand นี่ก็เป็น หลักๆเลยคือเจ้าตัวนี้ครับ ที่ชาร์จของมันเป็นเคส ลักษณะคล้ายๆกับตัว Bluetooth Wireless Headphone ครับ ที่เป็นเหมือน หูฟังไร้สายครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้สามารถควบคุม อันนี้ก็คือเป็นรีโมทไปคุม ตัว เจ้ากล้องนี้ได้ครับ อันนี้ก็สามารถเอากล้องมาใส่เคสได้ครับ นี่ เป็นที่ชาร์จ ตัวกล้องก็คือ ชาร์จในเคสนี้ครับ แล้วก็ปึ๊บมันเหมือนแม่เหล็กเลยครับ ไม่ต้องไปออกแรงกดมาก อันนี้ก็เป็นรูชาร์จ แล้วก็รูชาร์จ USB Type C แล้วก็เมาส์สำหรับใส่กับไม้เซลฟี่ ที่ตูดมันนี่ครับ เป็นขาตั้ง นี่ สามารถตั้งกล้องได้เหมือนกัน นี่ สมมติระวังถ่ายไว้ ตามสถานที่ต่างๆครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นขาตั้งเนี่ย ปึ๊บ แบบนี้ได้เลย นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปครับ เจ้าตัวนี้ครับ ก็จะเป็นลูกเล่นเวลาเรา เอากล้องมา ติดเจ้าตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะ ปึ๊บ เอากล้องติดอย่างนี้ แล้วก็ห้อยคอ ผมว่ามันโอเคนะ นี่ก็เป็นสติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์ Insta360 แถมมาให้ติดเล่นๆ สวยงาม มีตัวเลนการ์ดนะครับ ป้องกัน รอยขีดข่วน ข้างหลังก็เป็นแม่เหล็กชาร์จ ไว้ประกบตรงนี้ เห็นนะ แล้วประกบตรงนี้ชาร์จ คล้ายๆแบบว่าหูฟังบลูทูธ สมัยนี้ครับ หูฟัง wireless Bluetooth หน้าจอขึ้นบอกว่า please to connect เรากดตรงนี้ ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์ หรือไม่ได้อยู่ใกล้โทรศัพท์ เราก็สามารถควบคุม เจ้าตัวนี้นะครับ ผ่าน รีโมทเคสตัวนี้ได้ กดปุ๊บ นี่ขึ้นไฟสีฟ้าแล้ว โอเคเรียบร้อย นะ connecting ปุ๊บพอเรียบร้อยจะขึ้นอย่างนี้พร้อมใช้งานเห็นนะครับ ก็จะบอก การทำงานสถานะต่างๆหน้าจอตรงนี้ ดูใกล้ๆ หน้าจอตรงนี้ก็จะบอก memory นะครับที่เหลือ24 กิก ถ่ายแบบเลนส์แบบ wide อยู่มันจะมี wide linear narrow ครับเลือกได้3แบบเลนส์กว้างเลนส์ปกติเลนส์แคบนะครับ ก็เลือกสถานะตอนนี้อยู่ในโหมดไหนมันก็จะบอกว่าถ่ายวิดีโอนะ เป็นรูปนี้แล้วก็ 1440p ความละเอียด 2K นะครับ อัตราส่วน 16:9 เนี่ยเห็นไหมอันนี้ปรับได้นะเราเลือกได้ ว่าจะให้มันอัตราส่วนเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็คือที่คั่นตรงนี้ครับก็คือ 50 เฟรม per sec นะครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ 30 เฟรม 50 เฟรมครับ วิธีก็ไม่ยาก แล้วก็ เนี่ยพอตัวกล้องมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ถ่ายได้เลย เราอยากจะถ่าย ส่วน2ปุ่มนี้ก็คือ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรก็เหมือนอันนี้ปุ่มเหมือนเราเลือก บนล่าง ซ้ายขวาคือขึ้นลง แบบเป็น scroll bar นะครับ ส่วนนี้ก็คือปุ่มคล้ายๆปุ่ม enter แล้วก็เป็นปุ่มที่กดอัดด้วย นะครับ แค่นั้นง่ายๆเนี่ยสมมุติผมลองดู เลือกโหมด วิดีโอนะ ปึ๊บไปอีกก็เป็น photo ถ่ายภาพ Pro Video ก็เหมือน Action Cam ทั่วไป Time Shift ก็เป็นเวลาแบบเร็วๆอย่างเงี้ยครับ Hyperlapse HDR HDR นะเอาใหม่ Slow Motion ก็มีอันนี้ Setting นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ6โหมด7โหมดหลักๆนะครับ Time Lapse HDR ก็คือเป็นวิดีโอที่แบบมีแสงสีคมชัดมากขึ้น แต่คนจะชอบนะ พอเรากดเลือกก็เราแค่กด อัด มันก็จะ เริ่มสตาร์ทการทำงานเลย ผมลองดูอ่ะ ผมเลือกนี้ HDR กด เรียบร้อยเห็นนะ วิดีโอมันก็จะรันแหละนับถึง ปึ๊บ ก็คือมัน save แล้วเห็นนะ saving เข้าตัว memory อันนี้32 กิกเนี่ยแล้วพอเรา เปิดโทรศัพท์ ลิงก์กับแอปเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่ตัวแอปนี้ ก็จะแนะนำสเปคคร่าวๆ ผม ออกมา test กล้องให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ถือไม้เซลฟี่อยู่ ออกมาทัวร์รอบหมู่บ้าน สังเกตว่าย้อนแสงก็จะมืดๆนิดนึง ต้องไปปรับเอาหลังแอปนะครับ เดี๋ยว ต่อไปจะ เสียบใส่กับไม้เซลฟี่นะครับ เป็นไม้เซลฟี่3 เมตร นี้ก็เป็นโหมด วิดีโอปกติ ไม้3 เมตรก็จะสังเกต ถ้าใครที่ชอบถ่ายมุมสูงครับผมแนะนำให้ซื้อเจ้าไม้ตัวนี้ครับ มันยืดได้3 เมตรแบบนี้สำหรับ คนที่จะถ่ายมุมไกลๆ อันนี้เหมาะมาก อัตราส่วนก็ปกติเลยนะครับ ตั้งไว้ 16:9 หรือจะ 1:1 9:16 ก็ได้ครับ สามารถปรับเลือกในแอปได้เลย อันนี้เป็นโหมดโปรนะครับ เหมาะกับกีฬาพวก extreme กิจกรรมออกกำลังกาย ทั้งหลายแหล่ ซึ่งมันก็ดีเลยกับอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ ซึ่งเป็นคลิปแม่เหล็กนะครับ เอาละครับ ผมก็ ลองเอา ติดไว้ที่หน้ารถเนาะ จริงๆติดกระจกด้านนอกก็ได้ ผมกลัวมันขับรถเร็วๆแล้วมันอาจจะปลิว หรือว่าแบบหลุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็กระเด็นหายไปเลยนะ อย่างนั้น ก็เลยมาติดในคอนโซลหน้ารถดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เพราะ เห็นในเว็บต่างประเทศเขาติดที่กระจกรถด้านนอกเลยนะครับ แล้วเขาก็ขับไป ผมก็ ถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ยาวมาก ก็ 5 นาที 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่า ตอนนี้แบตเตอรี่มันก็เหลือน้อยแล้ว ผมก็ เนี่ยมุมไอตัวมุมกล้องเนี่ยมันเราก็ฐานเนี่ยเราก็ปรับ ก้มเงยซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบ ถ้าเห็นมุมสูงหน่อยก็ ปรับเหงียนขึ้น ไออุปกรณ์เสริมตัวนี้มันเจ๋งนะ มันเป็นฐานแบบ คือเราเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายแบบ จะถือถ่ายก็ได้ หรือว่าจะวาง ไว้ตามรถยนต์ หรือว่า หนีบ ไม่น่าหนีบได้ฮะ แต่ตัวนี้มันมีสายห้อยอยู่ ก็ห้อย กับอะไรก็ได้ที่มัน เรา สามารถประยุกต์ใช้ได้ครับ แล้วแต่คน ผมติดเจ้าตัว นี้ไว้กับ ไอตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็น ฐานกล้องที่เป็นหมุนได้รอบ 360 องศาครับ ผมก็หมุนเข้ามาหา ห้องคนขับเห็นนะครับ มันก็จะได้ feel การ adventure อีกแบบหนึ่ง เวลาเราไปเที่ยวตามต่างจังหวัดภูเขาทะเลแม่น้ำลำธารอย่างเงี้ยครับ เราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์เห็น การ ปฏิสัมพันธ์หรือการคุยกันอะไรในรถ หรือว่าวิวข้างทางได้ด้วย เนี่ยผม สมมติผมหมุนรอบนะ นี่ผมขับรถอยู่เห็นนะ เนี่ย ตัว gimbal นี่มันหมุนได้รอบเลยเห็นไหม เนี่ย อันตรายเหมือนกัน อันนี้ผมยื่นมือมานี่ โอเค เดี๋ยวผมจะมา test เจ้ากล้อง Insta360 Go 2 นะครับใน ลักษณะเหมือน เราดำน้ำอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ดำอันนี้ผมจะ test ในห้องน้ำซึ่งผมลอง ถังไว้ ถังนี้ก็สูงประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับความสูงของถัง ทาง Insta360 นะครับเขาก็ได้เคลมว่าเจ้ากล้องตัวนี้มัน ดำน้ำได้ลึกถึง 4 เมตรนะครับกันน้ำได้ลึก 4 เมตรเลยแล้วก็ ระดับ IPX8 นะครับซึ่งก็เจ้าตัวนี้มันก็ น่าจะตอบโจทย์ คนที่ชอบดำน้ำตื้นนะครับส่วนพวกดำน้ำแบบพวก free diving เนี่ยอาจจะบางทีถ้าเราดำลงไปลึกๆเนี่ยมันอาจจะลึกเกินไปเกิน 4 เมตรก็พังได้นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะ เทสให้ดูนะครับ นี่ผมลองถังน้ำไว้ครับถังนี้สูงประมาณ 70 เซน ลองน้ำจนเต็มแล้วผมจะหย่อนกล้องลงไปแล้วนะ ปึ๊บหงายหน้าขึ้น ก็สอบผ่านนะครับในการดำน้ำตื้น โอเคก็ ถือว่าวันนี้ก็ รีวิวครบทุกแบบแล้วนะครับ ซึ่งก็ น่าจะถูกอกถูกใจ สาย action cam กันไม่มากก็น้อยนะครับด้วยราคาค่าตัวของมันที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองถูกกว่า ยี่ห้ออื่นอย่าง เห็นได้ชัดแล้วก็คุณภาพที่ได้ก็ไม่ได้ด้อยไปมากกว่ากันเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ถือว่ามันคุ้ม ระดับหนึ่งเลยครับกล้องตัวนี้ถือว่าดีมาก